บทบาทรักตอนที่13นี่มันเรียกว่าความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ เธอเองก็จนปัญญาที่จะหานิยามคำนั้น เพราะมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน แถมยังยุ่งเหยิงจนน่าปวดหัว อีกอย่างคิดไปก็เท่านั้น ไม่ต้องมีสถานะนั่นแหละดีที่สุดแล้ว อาจจะเพราะตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง แถมตัวเองก็ยังโดนกลืนกินไปทั้งตัวแบบนั้น ลินลดาเลยตั้งใจว่าเช้ามาเธอจะไปฝากท้องกับทางโรงแรม ซึ่งลองปลุกบดินทร์ชวนเขาไปกินข้าวแล้ว แต่สิ่งที่ชายหนุ่มตอบกลับมาก็คือ ไปเลยจะนอน ความหิวมันไม่รอใคร ดังนั้นเธอจึงไม่คิดเซ้าซี้ เธอไม่ชอบความเหนียวตัว ก็เลยรีบอาบน้ำแล้วก็ออกไปเติมพลังมื้อเช้า ลินลดาไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวเหมือนกับคนอื่นเท่าไหร่นัก เพราะตัวเธอนั้นเป็นพวกติดบ้าน เวลาว่างมักหมดไปกับการหมกตัวอยู่ในห้องนอน คลุกอยู่กับงานเขียนนิยายของตน อย่างมากก็แค่ตะลอนออกไปหาอะไรอร่อยๆในเมือง ซื้อของติดไม้ติดมือกลับมาฝากคนที่บ้านก็เท่านั้น ถึงไม่ใช่สายเที่ยว แต่ก็มองออกว่าโรงแรมที่มาพักนั้น ค่อนข้างมีระดับเลยล่ะ เพราะงั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องอาหารเช้าที่วางเรียงรายมากหน้าหลายตา โหย อยากกินไปหมดเลย ดูเหมือนผู้คนจะเริ่มหลั่งไหลมากินมื้อเช้าเยอะกว่าที่คิดเอาไว้ ดวงตากลมโตจึงสอดสายมองหาที่นั่งก่อนเป็นอันดับแรก ใช้น้องกระเป๋าขนที่ถือติดมือมาด้วยเป็นการจองโต๊ะ จากนั้นถึงเวลาโลดแล่นตักอาหารอย่างที่ใจมันเรียกหา ลินลดาถือคติมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้มเสียหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็รู้ปริมาณที่ร่างกายรับไว้ ไม่ได้ตักเยอะจนน่าเกลียด เน้นกินหลายๆอย่างให้พอรู้รสชาติก็พอ แต่ทว่าพอกลับมาที่โต๊ะ หลังจากที่วนเวียนนำของมาวางในรอบที่3ใบหน้างามก็ถึงกับบูดบึ้ง เมื่อเห็นว่ามีคนมานั่งแทนที่ แถมยังตักของกินของเธออย่างถือวิสาสะ ตะกระ กินคนเดียวหมดหรือไง คนพูดนั้น ใบหน้ายังดูเหมือนคนไม่ตื่นนอนด้วยซ้ำไป มีสิทธิ์อะไรมาว่าคนอื่นตะกระ ทั้งที่ปากตัวเองยังเขียวตุยตุยไหนบอกจะนอนไงล่ะคะ โมโหก็โมโห แต่คิดว่าลุกไปตักใหม่ก็สิ้นเรื่อง ระยะหลังลีลดากำลังฝึกฝนเรื่องการปล่อยวาง ยิ่งอยู่กับคนอย่างบดินทร์ก็ยิ่งต้องหัดปลงให้ได้มากที่สุด ท้องร้อง ชายหนุ่มหยิบเบอร์เกอร์ขนาดพอดีคำเข้าปากเป็นชิ้นสุดท้าย อันนี้อร่อยดีนะเนี่ย ไปตักมาอีกดิ ไปเองเลย ลินหิวจนตาลายหมดแล้วเนี่ย อยู่บ้านมีแต่คนตามใจจนเคยตัว ถึงได้ชอบเอ่ยปากชี้นิ้วสั่งคนอื่นแบบนี้ และแน่นอน พอเธอปฏิเสธไปแบบไม่ต้องคิด เจ้าตัวก็แทบจะคว่ำหน้าใส่กัน ได้แต่ส่งเสียงจี้จ้าอยู่ในลำคอ ตักน้ำเผื่อลินด้วยนะ ลินลดายิ้มหวาน รวมไปถึงน้ำเสียง เมื่อเห็นบดินทร์ลุกขึ้น คนตัวโตกระตุกยิ้มที่มุมปากอย่างร้ายกาจ ตักเองสิ ไม่ใช่คนใช้สักหน่อย เขาว่าแค่นั้นแล้วก็เดินไปอย่างคนใจดำ หญิงสาวได้แต่โคลงศีรษะตัวเองเบาๆ ไม่ได้คาดหวังว่าบดินทร์จะทำให้กันหรอกนะ แต่ถ้าเขายอมง่ายๆ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้แค่นั้น ไว้กินข้าวต้มในชามหมดเมื่อไหร่ ค่อยลุกไปตักน้ำเองก็ได้ ไม่เห็นต้องง้อ แต่ทว่าไม่กี่นาทีต่อมากลับต้องแปลกใจ เมื่อเห็นน้ำส้มคั้นสดวางอยู่ตรงหน้า ลินลดาถึงกับเลิกคิ้วขึ้น พร้อมกับเงยหน้ามองติวเตอร์ของตัวเอง อะไร เจ้าของร่างสูงถามเสียงห้วน แต่คิดว่าเขาน่าจะวางฟอร์มไปงั้น วัดได้จากโหนกแก้มที่ระเรื่อขึ้น แหม ก็ใจดีเป็นเหมือนกันนี่ ขอบคุณนะ ลินอยากได้น้ำส้มพอดีเลย หากบดินทร์เป็นพวกขี้เก๊ก ลินลดาก็อาจจะเป็นคนขี้แกล้ง เธอชอบแหย่ให้อีกฝ่ายหลุดฟอร์มที่วางไว้ มันน่ารักดีเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ น่ารักงั้นเหรอ บ้า บ้าไปแล้ว ความคิดเหล่านั้นหลุดเข้ามาอยู่ในหัวเธอได้ยังไงกัน โดนจิ้มไปที กลายเป็นมองเขาในแง่ดีเลยว่างั้นสินะ ได้แต่ยกมือตบแก้ม เรียกสติแล้วก็รีบสลัดเรื่องพวกนั้นออกจากหัวไปทันที เพี้ยน เพี้ยนจริงๆ แค่นึกถึงฉากที่จะเขียนออกเฉยๆ ลินไม่ได้เพี้ยนสักหน่อย อะไร ฉากได้กันนะดิ บดินทร์ยักคิ้วใส่อย่างยียวน ตบท้ายด้วยประโยคที่ทำเอาหญิงสาวตาโต งั้น เดี๋ยววันนี้สอนอีกท่าก็แล้วกัน คุณภาคพูดอะไรเนี่ย ฟังแล้วอยากจะเอาส้อมจิ้มตาให้รู้แล้วรู้รอดชะมัด ทำไมเล่า มันก็เรื่องธรรมชาติทั้งนั้น วันนี้ไม่ได้ค่ะ ลินลดารีบเคี้ยวรีบกลืน เมื่อเจอกับในตาคมกริบ มันมีความไม่พอใจซ่อนอยู่ในนั้น บอกไว้ก่อน ทำไม ก็ลินยังไม่ได้เขียนงานสักตัว คืนนี้ลินตั้งใจว่าจะทำงานสักหน่อย แค่คิดก็ท้อแล้ว ไม่รู้ว่าต้องปั่นทบต้นทบดอกอีกกี่คำ อีกอย่างเธอกลัวจะลืมช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ด้วย ถ้าบรรยายในขณะที่เราอยู่ในบรรยากาศนั้นเลย มันน่าจะดีกว่าไม่ใช่หรือไง ก็ทำตอนกลางวันสิ คนงอแงหาทางออกให้กันแบบง่ายๆ กลางวันลินคิดไม่ค่อยออก ไม่ใช่ไม่เคยลองเขียนช่วงกลางวันนะ เคยลองหลายครั้งแล้ว แต่กว่าจะพิมพ์ได้แต่ละคำ ต้องเค้น ต้องรีดสมองจนล้าไปหมด งั้นก็ค่อยกลับไปเขียนที่บ้านสิ บดินทร์สรุปเองเสร็จสรรพแบบคนเอาแต่ใจ ทำไมคะ คุณบดินทร์ ลินลดาถอนหายใจ ก่อนจะตั้งศอกบนโต๊ะ เอานิ้วประสานไว้ใต้คาง ดวงตากลมจับจ้องไปยังใบหน้าคมคาย ติดใจเหรอ ก็ใช่ แต่ทว่าคนหน้าด้านกลับยอมรับอะไรง่ายๆ พร้อมกับสวนกลับชนิดที่ว่าคนฟังเกือบน็อกตาย อยากเรียนต่อไหมเหล่าคืนนี้น่ะ ไม่จ้า ไอ้บ้าเอ้ย พูดออกมาได้ยังไง นี่ให้ลินพักบ้างเถอะนะ บดินทร์ยังขมวดคิ้วไม่เลิก เจ็บเหรอ ก็นิดหน่อย หญิงสาวอึกอักเล็กน้อย มันก็ไม่เชิงว่าเจ็บขนาดนั้นหรอก แต่เธอแค่หาทางเลี่ยงมากกว่า จะให้เรียนทุกวันเลย มันก็ไม่ไหวหรือเปล่า ก็ไม่ได้ทำแรงหรือเปล่าวะ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่เชื่อเถอะว่าเจ้าตัวต้องการให้เธอได้ยิน ลินลดาอยากเปลี่ยนเรื่องคุย ไม่งั้นบดินทร์ก็จะวนเวียนชวนเข้าเรื่องพวกนั้นอย่างเดียว ไหนๆก็มีโอกาสได้มาเที่ยวทั้งที น่าจะเก็บสถานที่เอาไว้ประกอบฉากในงานบ้าง อยากไปไหว้พระ ปรับเสียงให้อ่อนลง พร้อมกับช้อนตามองเหมือนลูกหมาตัวน้อย คุณภาค พาลินไปหน่อยสิ แต่ไอ้คนตัวดี กลับทำหน้าตาเบื่อโลก ขี้เกียจ ลินลดาถึงกับมุยหน้า แต่ก็ยังคงไม่ละความพยายาม รีบลากเก้าอี้ไปอยู่ข้างๆชายหนุ่ม แล้วเขย่าต้นแขนเหมือนเวลาที่เธอชอบออดอ้อนคนเป็นพ่อ นะนะนะคุณภาค มาทั้งทีลินก็อยากเที่ยวรอบๆบ้าง บดินทร์ลอบยิ้มกับอากัปกิริยานั้น รู้สึกเหมือนมีชัยชนะอยู่ในมือ มีอะไรมาแลกเปลี่ยนล่ะ นี่ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เธอไม่ได้อะไรมากหรอกนะกับเรื่องเซ็ก ไม่ได้มองด้วยว่าใครเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบ ของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการตกลงของคนสองคน เขาได้เธอก็ได้เหมือนกัน ฟินฟินด้วยกันทั้งคู่ งั้นลินขอเขียนงานถึง5 ทุ่ม จากนั้นค่อยว่ากัน แค่ไม่อยากให้เรื่องนี้มากระทบกับงานตัวเอง อุตส่าห์เรียนคอร์สปฏิบัติขนาดนี้ แต่ยังไม่ได้เอาไปเขียนในงานเลยด้วยซ้ำ4 ทุ่ม บดินทร์ยังคงต่อรองประหนึ่งนักธุรกิจเขี้ยวลากดิน 5 ทุ่ม แต่ทว่าลูกหมาตัวน้อยอย่างลินลดากลับยื่นคำขาดเสียงแข็ง ไม่งั้นไม่ไปก็ได้ เออ 5 ทุ่มก็5 ทุ่ม ตั้งแต่เกิดมา บดินทร์เข้าวัดไหว้พระแทบนับครั้งได้ เพราะงั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังงงตัวเองไม่หาย ที่ยอมตระเวนพาหญิงสาวหาวัดเพื่อไหว้พระ คุณพระขอเงินหน่อยสิ ลินอยากทำบุญ พามาก็แล้ว ยังแบมือไถเงินขอทำบุญกันอีก นี่ สามีภรรยาเขาใช้กระเป๋าเงินเดียวกัน ไม่รู้หรือไง สุดท้ายบดินทร์ก็ต้องควักกระเป๋าเงิน แล้วยื่นให้กับยายตัวดีไปให้สิ้นเรื่องสิ้นราว เหลือบดูเวลาตอนนี้ป่าเข้าไปบ่ายโมงกว่าแล้ว มื้อเช้าในกระเพาะย่อยไปเกือบหมด พอออกจากวัดก็เลยแวะร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางเป็นมื้อเที่ยง หลังจากตระเวนไหว้พระรวมไปถึงซัดมื้อเที่ยงกันแล้ว ลินลดาก็ถูกลากมานั่งร้านกาแฟชื่อดัง เพราะวันนี้โดนตามใจเกือบทั้งวัน หญิงสาวเลยไม่ค้านเมื่อเขาเลือกแบรนด์นี้ รสนิยมใครรสนิยมมัน ลิ้นของบดินทร์คงถูกกับกาแฟราคาแพง ส่วนเธอนั้นมีโอกาสได้กินทีไร ก็มองว่ารสชาติของมันแสนจะจืดชืด เลยแก้ปัญหาด้วยการสั่งเมนูอื่นที่ไม่ใช่กาแฟ เราใช้เวลานั่งเล่นในนี้เป็นเวลานาน และดูเหมือนว่าน่าจะนั่งต่อไปยาวๆ อย่างน้อยก็คงอีกสักครึ่งชั่วโมงได้ บดินทร์นั่งจ้องจอ iPad มาร่วมชั่วโมงกว่าแล้ว ลินลดาไม่แน่ใจว่าชายหนุ่มทำงานหาเงินด้วยวิธีไหนบ้าง เมื่อก่อนคิดแค่ว่าเขาเป็นพวกผลาญเงินไปวันๆ แต่นั่นน่าจะเพราะว่าเธอเห็นแค่เวลาเขาใช้เงิน นี่สินะ ที่เขาบอกกันว่า อย่ามองอะไรเพียงด้านเดียว สมัยนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกล หาเงินได้หลายรูปแบบ อย่างอาชีพของเธอนั้น ใครละจะไปคิดว่าวันหนึ่ง เราจะต้องอ่านหนังสือนิยายผ่านแพลตฟอร์มจากแอป งั้น ลินขอนั่งเขียนงานนะ เธอเอ่ยขึ้นเรียกความสนใจให้ชายหนุ่มละสายตาจาก iPad มายังตัวเอง เรายังไม่กลับที่พักเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง งั้นโอเคค่ะ ไม่งั้นมันจะขาดตอน ลองคำนวณเวลาแล้วก็น่าจะเขียนได้หลายคำอยู่ ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาด้วยก็จริง แต่มันสามารถพิมพ์ในโทรศัพท์ได้ เขียนจบแล้วยังไงต่อ เขาไม่รู้ว่าวงการนี้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เลยอยากรู้ว่าสายงานของลินลดานั้น มีวิธีการทำเป็นขั้นเป็นตอนยังไง ขายที่ไหน หรือว่าส่งพวกสำนักพิมพ์ ลินเหรอ ลินก็ลองขายพวกในแอป ขายแค่อีบุ๊กนะคะ เจ้าตัวตอบโดยไม่มองหน้า มือก็พิมพ์งานไปด้วย ไม่รู้ว่าแยกประสาทได้ยังไง แล้วไม่ต้องทำเป็นพวกหนังสืออะไรแบบนั้นเหรอ จริงๆ ลินก็อยากทำค่ะ แต่รอบนี้หญิงสาวเงยหน้าขึ้นตอบ รอยยิ้มที่ประดับบนวงหน้างามนั้นทำเอาคนมองได้แต่แสร้งไอ แต่ลองหาข้อมูลดูแล้วมันน่าจะค่อนข้างยิบย่อยเยอะอยู่นะคะ แปลได้ว่าลินลดาน่าจะอยากทำ แต่คงติดอยู่ที่อะไรสักอย่าง เลยยังไม่ลงมือทำ จริงๆของพวกนี้ไม่น่าใช่เรื่องยากเท่าไหร่ ก็ลองทำดูสิ บดินทร์มองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน ส่วนใหญ่ก็น่าใช้ระบบ Pre-order เหมือนเวลาเราสั่งของ พอได้ยอดจองแล้วค่อยสั่งพิมพ์ตามจำนวนที่ได้ หากไม่อยากเข้าเนื้อ ก็ลองขยายฐานลูกค้าดู เพื่อมีคนสนใจ มันก็มีคนสนใจอยู่นะ แต่ว่ามันติดที่ลินไม่กล้าเอง มีคนอ่านอยู่หลายคนที่ส่งข้อความมาขอให้ทำหนังสือ และทุกครั้งเธอก็มักปฏิเสธกลับไปด้วยความเกรงใจ พร้อมกับฝากให้อุดหนุนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แทน ไม่ลองผิดลองถูกแล้วจะทำเป็นหรือเปล่า ที่เรื่องแบบนี้ดันกลัว พอรู้ก็เลยอดบ่นไม่ได้ ความผิดพลาดนะมันสอนให้เราโตขึ้น ลินไม่ได้กลัวเรื่องนั้นนะ ปัญหามันติดอยู่ที่ลินต้องทำเองคนเดียวต่างหากเรา จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เธอต้องแบกรับทุกหน้าที่ ตั้งแต่เขียนงาน ตรวจงาน ส่วนเรื่องพิสูจน์อักษรก็อาจจะจ้างเอา เพราะว่าอ่านคนเดียวไม่น่าไหว ไหนจะต้องจัดรูปเล่มอีก ซึ่งเรื่องนี้เธอก็ทำเองตลอดเพื่อลดต้นทุน ต้องติดต่อโรงพิมพ์เอง เช็คงานต่างๆ สั่งซื้ออุปกรณ์แพ็คของแล้วก็แบกไปส่ง แค่คิดก็ปวดหลังจะแย่แล้ว แต่ก็อยากได้เงินอยู่ดี เอาไว้ลินจะเก็บเอาไปคิดดูอีกทีก็แล้วกันค่ะ เรื่องที่ลงขายไปเมื่อ2 เดือนก่อน ยอดขายทำให้ยิ้มออกได้อยู่บ้าง คำนวณยอดเงินที่ตัวเองสามารถหาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแล้วล่ะก็ แอบคิดว่าตัวเองก็เก่งเหมือนกัน แค่ไม่กี่เดือน เธอสามารถหาเงินได้ถึง6 หลัก นับว่าเป็นการทำลายสถิติใหม่ แต่มันก็แลกมาด้วยการอดหลับอดนอน แถมยังกินข้าวไม่เป็นเวลา เชื่อเลยว่าอีกไม่นาน ต้องมีโรคบางโรค แวะเวียนเข้ามาหากันอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ปวดหลังแล้วหนึ่ง จะไม่ให้ปวดได้ยังไงไหว ในเมื่อนั่งหลังขดหลังแข็งปั่นงานทั้งคืน กว่าจะได้นอนฟ้าก็เกือบจะสว่างแล้ว พูดแล้วก็อยากเที่ยวอีก ทั้งที่เพิ่งกลับมาจากทะเลอาทิตย์ก่อน แต่ใจมันดันโหยหาเหลือเกิน ตอนกลับมาถึงบ้าน แล้วโดนคุณนายถามว่าไปเที่ยวไหนมาบ้าง ลินลดาไม่รู้เลยว่าจะตอบยังไง เพราะความจริง ตื่นขึ้นมาแต่ละวันก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยง เหตุผลก็เพราะลูกชายคุณนาย ที่ร้อนวิชาอยากจะติวเข้มมันทุกคืน แล้วเธอก็ดันเผลอไผลให้ความร่วมมือเต็มที่ โดยใช้คำว่างานขึ้นมาเป็นเหตุผลให้ตัวเองตลอด ลิน เสียงแหบห้าวดังขึ้น ก่อนที่เจ้าของร่างสูงจะเดินลงมาจากบันไดเสียอีก คนถูกเรียกงั้นเงยหน้าขึ้นจากโน้ตบุ๊ก มองคนที่กำลังจะสาวเท้าเข้ามาหา ทำข้าวเช้าหรือยัง ยังไม่ได้ทำค่ะ หญิงสาวส่ายหน้า ดวงตากลมโตหลุบมองนาฬิกาดิจิทัลบนหน้าจออุปกรณ์ทำงาน เพิ่งจะ6 โมงเช้าเองนะคะ ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเลยล่ะ มีธุระต้องออกไปข้างนอก บดินทร์ตอบกลับไปอ้าปากหาวไป ดวงตาคมก็พิศมองสภาพเมียตัวเองพลันต้องขมวดคิ้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย นอนบ้างหรือยัง ลินนอนไม่หลับก็เลยลุกมาเขียนงานต่อนี่ไง หัวมันฟุ้งซ่านแปลกๆ ก็เลยรีบเปิดโน้ตบุ๊กเขียนงาน แต่แปลกที่เดี๋ยวนี้นั่งเขียนบนห้องไม่ค่อยได้ ต้องหอบข้าวของลงมาทำงานข้างล่าง สงสัยเสพติดแมวอ้วน พอคิดงานไม่ออก ก็ชอบเอาหน้ามาซุกพุงนิ่มเล่นๆ งั้นเดี๋ยวซื้อโจ๊กกลับเข้ามาให้ก็แล้วกัน ลินขอเป็นต้มเลือดหมูหรือว่าก๋วยจั๊บได้ไหมอะคะ บดินทร์ยืนนิ่งอึ้งเหมือนใช้ความคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะก้าวฉับลงมานั่งข้างหญิงสาว กดเซฟงานให้เองเสร็จสรรพ จากนั้นจัดการปิดเครื่องและพับฝาลง ออกไปกินที่ร้านด้วยกัน ค่อยกลับมานอนต่อ ฝ่ามือใหญ่วางบนศีรษะถุยด้วยรูป แล้วจับโครงไปโครงมา นั่งกินที่ร้านมันน่าจะอร่อยกว่า แต่คุณภาค จะไปทำธุระด้วยไม่ใช่เหรอ อีกอย่างลินยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ เพิ่งอาบไปตอน 2:00 ไง คนพูดมีรอยยิ้มประดับบนริมฝีปาก ทำเอาหญิงสาวย่นหน้าใส่ เพราะ 2:00ที่เขาว่านั้น เราอาบน้ำด้วยกันไง ไปเป็นเพื่อนทีดิ ให้นั่งกินข้าวคนเดียวมันไม่อร่อย ไม่แน่ใจว่าธุระของบดินทร์คืออะไร แต่ถ้าหูเธอไม่เพี้ยน หรือฟังไม่ผิด ดูเหมือนชายหนุ่มจะโทรไปเลื่อนนัดเป็นช่วงสายๆแทน ลินลดาโดนลากออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงเช้า ยังดีที่ชุดนอนของเธอนั้นเป็นเสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงนอนขายาว เลยไม่ต้องขึ้นไปเปลี่ยนชุดให้ยุ่งยาก แอบเดาว่าธุระของชายหนุ่มนั้น คงไม่ใช่อะไรที่เป็นทางการมากนัก มื้อเช้า เราสองคนฝากท้องกับร้านก๋วยจั๊บในตลาด เดินผ่านร้านไหนก็มีแต่แม่ค้าเรียก คุณภาค คุณภาค ชวนให้อุดหนุนร้านกันยกใหญ่ เสน่ห์แรงกับแม่ค้าเหลือเกินนะพ่อคุณ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ พากันส่งเสียง พากันส่งยิ้มให้แบบไม่รู้จักจบจักสิ้น จะว่าไปก็นานแล้วเหมือนกัน ที่ไม่ได้ออกมาเดินตลาดตอนเช้า ดูเหมือนพ่อค้าแม่ค้าจะตั้งร้านกันหนาตามากขึ้น อาจเพราะระยะหลังนักท่องเที่ยวเริ่มมาจังหวัดเรามากขึ้นด้วย แล้วตลาดนัดริมน้ำตอนเช้าก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนต้องแวะเวียนมา จะกินอะไรอีกหรือเปล่า ลินลดาส่ายหน้าปฏิเสธ ตอนนี้เธอไม่มีเวลาเอ้อระเหยในการละเลียดก๋วยจั๊บในชาม บดินทร์กินเร็วเหมือนคนหิวโซ ตักไม่กี่สิบคำก็หมดเกลี้ยงชาม เพราะงั้นเธอก็เลยต้องรีบกินตามเขาไปด้วย ค่อยๆเคี้ยวสิ จะรีบไปไหนน่ะ เธอมากกว่าที่ต้องถามว่าเขานั่นแหละจะรีบไปไหนกัน แต่ขี้เกียจต่อความยาวสาวความยืด อีกทั้งยังไม่ทันจะได้อ้าปากตอบโต้อะไร บดินทร์ก็สั่งเพิ่มอีกชาม จนแม่ค้ายิ้มหน้าบาน10 นาทีต่อมา ลินลดาแทบอยากจะเอนเบาะรถแล้วก็นอนราบไป พอท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน ดูเหมือนว่าตอนนี้ความง่วงจะเริ่มคลืบคลานเข้ามาหาเธอเสียแล้ว แอร์เย็นๆประทะผิวกาย บวกกับเสียงเพลงสากลที่เจ้าของรถเปิดคลอ กลายเป็นว่าเป็นตัวกล่อมชั้นดี ลินลดาพยายามที่จะถ่างตา แต่สุดท้าย มันกลับหรี่ลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายภาพก็ตัดไปในที่สุด หญิงสาวมั่นใจว่าตัวเองหลับไปไม่นาน ระยะทางจากตลาดกลับมาบ้านก็ไม่ได้ไกลกันมากนัก แต่ทว่าพอลืมตาขึ้นมาเป็นอันต้องตกใจ เพราะตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อีกทั้งบนรถเหลือเพียงแค่เธอคนเดียว แต่ว่ารถยังคงติดเครื่องเอาไว้ ลินลดาหันไปมองรอบๆแล้วก็ค่อยผ่อนลมหายใจลง ลืมไปเลยว่าบดินทร์มีธุระ ชายหนุ่มกำลังยืนคุยอยู่กับผู้ชายที่ดูเหมือนเป็นผู้รับเหมา หรือไม่ก็พวกวิศวกรอะไรสักอย่าง ราวๆ 3-4 คน เพิ่งเห็นว่าอิสราก็มาด้วย แต่คงขับรถมาอีกคัน ลินลดารู้ดีว่าลูกน้องคนสนิทของสามีไม่ค่อยชอบขี้หน้าเธอเท่าไหร่ แล้วถามว่าต้องสนใจไหม ตอบได้เลยว่าไม่ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ เราไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบหน้าเรา ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับการจัดการทางอารมณ์ของตัวเองต่างหาก ไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่อย่ามายุ่ง หรือว่าหาเรื่องเธอก็พอ เสียงเคาะกระจกฝั่งที่เธอนั่งดังขึ้น และมันก็ดีดความคิดในหัวก่อนหน้านี้ไปไกล ลินลดาเลือกที่จะกดกระจกเลื่อนลง เพราะคนที่มาเคาะก็คืออิสราไม่ใช่บดินทร์ นายบอกให้ลงไปหาครับ ท่าทีที่อิสรามีต่อเธอนั้นน่าจะอ่อนลงกว่าเดิม แต่ก็ยังคงวางฟอร์มไว้อยู่ตามประสา เจ้านายกับลูกน้องเนี่ยเหมือนกันไม่มีผิด งั้นลินฝากดับเครื่องด้วยค่ะ ว่าจบก็เดินไปหาคนที่เรียก บดินทร์พยักหน้าเหมือนต้องการให้เดินเข้าไปใกล้มากกว่าเดิม พอยอมทำตามเขาถึงเอ่ยปาก เอาของลงมาหมดหรือยัง ลินพกมาแต่โทรศัพท์ ถามแบบนี้แสดงว่าต้องพาไปที่อื่นด้วยแน่ๆ แม้จะเผลองีบไปสักพัก แต่มันก็ไม่เหมือนนอนพักผ่อนบนเตียงอยู่ดี ตอนนี้เริ่มปวดหัวเหมือนนอนไม่พอด้วย งั้นก็ไป บดินทร์พยักหน้าและคว้าข้อมือเล็กไปกุมเอาไว้ ไปไหนอีกคะ หญิงสาวเริ่มออกอาการงอแง เนื่องจากรู้สึกนอนไม่พอ เวลาที่เป็นแบบนี้ อารมณ์เลยค่อนข้างสวิงพอสมควร ลินอยากกลับไปนอนจะแย่อยู่แล้วคุณภาค ลินลดาหน้างองำกระบอกตาร้อนเผา เมื่อเห็นมอเตอร์ไซคันโตที่จอดอยู่ไม่ไกล ตอนนี้อยากจะลงไปดิ้นดิ้นดิ้นร้องไห้มารู้แล้วรู้รอดไป ทำไมต้องเอาเธอมาทรมานด้วย ทำไมไม่ปล่อยให้อยู่บ้าน ขึ้นมาเร็ว บดินทร์หัวเราะในลำคอ ยอมเลื่อนมือไปลูบศีรษะคนตัวเล็กที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงเพราะเพิ่งตื่นนอน เขาเอ่ยเสียงนุ่มทุ้ม อยู่ๆก็รู้สึกเอ็นดูเยตัวดีขึ้นมาเสียอย่างนั้น อีก5 นาทีก็ได้นอนแล้ว คุณภาคหลอกลินหรือเปล่าเนี่ย ถึงปากจะว่าแบบนั้น แต่สุดท้ายก็ยอมขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แต่โดยดี ไม่มีหมวกกันน็อก มีแต่ฝ่ามือใหญ่ ที่เอื้อมมือมาจับแขนเธอให้โอบกอดเขาเอาไว้ กอดดีๆล่ะ อย่าเผลอหลับก็แล้วกัน เธอร่วงกลางทางไม่วนกลับไปรับนะ รู้แล้วนะ บอกให้กอดก็กอด แถมยังเอาหน้าซบแผ่นหลังด้วย เธอร่วงก็ให้มันรู้ไปสิ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทบาทรักตอนที่ 13 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์พระนางของเราก็ดีขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากเท่าไหร่ ก็อาจจะดำเนินไปอย่างราบๆเรียบๆก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะยังไม่ทิ้งกันไปนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ